บรรยากาศท้องทะเลครับหาดจอมเทียน หาดจอมเทียน พัทยา อะไรนะแมทอยู่ในกล่องนั่นน่ะไม่ได้เอาไปมั้งในกล่องของแม่ ครับเพื่อนๆ หาดจอมเทียนครับเกือบจะสุดซอยแล้ว บรรยากาศ ดูเงียบครับ นี่พัทยานะครับเพื่อนๆ คอนโดก็เต็มครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวจะ เงียบเลยแหละครับ เงียบมากครับ น้อยมากครับ น้อยมากครับท่านผู้ชม นะครับลูกๆเขา ฝึกงานอยู่นู่นนะครับ ซูมบรรยากาศให้ดู นู่นนะครับ นู่นครับ ที่เขาฝึกงานครับ พัทยา มานะครับชาวเพื่อนๆว่างๆครับวันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยไทยกัน ไทยช่วยไทยครับ พัทยา ก็เงียบครับเงียบเงียบ ดูครับ บรรยากาศก็เงียบเงียบ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับผม สภาพเงียบครับ เห็นใจชาวพัทยาอยู่เหมือนกันครับ นู่นนะครับลูกสาวเขาฝึกงานนู่นนะครับนู่น งานอยู่นู่นครับ เงียบจังเลย ไปผ่านมานะครับอย่าลืมโรงแรมก็ จะเงียบครับ ท่านผู้ชม กินข้าวเพิ่งอิ่ม <laughs> เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวอิ่ม
กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวฉันจะปรุง
ดูนะครับ ท่านผู้ชม ชมท้องทะเลกัน ไปยายสู้ๆหามไปเรื่อยครับ
เปิดประตูรถเด้
ต้นปาล์ม สัญลักษณ์เมืองพัทยา ต้นปาล์มต้นปาล์ม หาดจอมเทียน ดูชมบรรยากาศหาดจอมเทียนพัทยา ว่างก็มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ เห็นใจชาวพัทยาอยู่เหมือนกัน รถลาก็ ครับโล่ง จริงๆก่อนหน้านี้ครับเส้นนี้นี่รถจะติดขัดมากนะครับที่จอดแทบจะไม่มี อันนี้รถวิ่งสบายครับ สองแถวยังไม่มีผู้โดยสารเลยครับผม ดูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่พัทยานะครับหาดจอมเทียนนะครับ นี่หาดจอมเทียน ชายหาดจอมเทียน นะครับไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปที่ไหนต่อ สวัสดีครับ นะครับเพื่อนๆชมบรรยากาศวัดวีระโชติ ครับวิหารแก้วพระพรหม อันนี้รอบภายในอุโบสถครับอุโบสถแก้วนะครับดูนะครับท่านผู้ชม ไปครับไปตามกันเลยอุโบสถกลางน้ำว่าจะเป็นยังไงความสวยงาม ไปครับตามลากาแฟพี่วันไป ว่างขวางนะครับ ท่านผู้ชม นี่แหละครับ
งามงาม
สวยมากเลยท่านผู้ชม ดูสิครับ
แต่ว่า
สุขภาพแข็งแรง
สวยมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือด้านนอกนะครับ เขาให้เข้าไปไหม เข้าได้ไหม
ตรงจุดที่เขามี
อ๋อเข้าได้นี่นู่นเขาเดินลงมาแล้วนู่น ไปครับผู้ชมท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศภายในกัน